มาถึงพอดีเลยมา
เฮ้ยเพื่อนกำลังนั่งคุยกันอยู่เนี่ย
ปรึกษาหารืออยู่
เอ อนั่งด้วยนั่งด้วย เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
ทำไม
โถ่เว้ย น่ารำคาญว่ะ
เป็นไรอ่ะ
มะม่วงกวน พอได้พอได้
โอ้
เฮ้ยนั่งคุยอะไรกันอยู่เนี่ยตอนนี้มึงรู้ไหมเนี่ยงานเข้าแล้ว
เล่นที่ไหนอ่ะ
มันไม่ใช่งานเข้าอย่างนั้นคืองานเข้าหมายความว่าตองอูกับอังวะยกทัพมาที่นี่แล้วตอนนี้พระองค์ท่านเดมังยีกำลังเสด็จแล้
อ๋อ เฮ้ยจริงดิ
ว
พบกับพระเอกขนมหวานนะครับ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเชิญเสด็จ
ทองหยอดอยุธยา รับบทเป็นเดมังยี
ขออนุญาต ชมการไล่ลำจากพระเอกทองหยอดลูกอยุธยา เป็นพระเอกหุ่นงามลำสวย
จ้า
ชัยนาทยังไงไม่รู้แต่เพชรบุรีต้องยกให้ทองหยอดครับ
ทำไมวะ
โด่งดัง
วันนั้นไปเล่นเพชรบุรีเขานั่งแต่งหน้าอยู่หลังเวที
เออ
แค่เดินมาเท่านั้นแหละแม่ร่วมสิบกว่าคนลุมล้อมเขาคนเดียวอ่ะ
รักใครชอบเขา
เขาเดินตกท่อระบายน้ำ
คนมองไม่เห็นไง
มองไม่เห็น
กำลังยกมือไหว้แม่อยู่
ชุดใหม่ชุดใหม่
ชุดใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ใส่อยู่ในราคาเรือนแสน
เออรับรางวัลก่อนค่อยมาคุยต่อ
มะม่วงกวนเปล่า
ไม่กวนไม่กวนดัดนิสัยแล้ว
เข็มขัดเห็นเปล่าเข็มขัด
เข็มขัด
เข็มขัดนี่ล่วงสามหมื่นห้า
โอ้โห
หัวมอนที่ใส่อยู่นี่ราคาสี่หมื่นแปด
ฝันแล้ว
ถุงเท้าคาสันอย่างดีคู่ละสองร้อย
โอ้โห
กางเกงในที่ใส่อยู่แม่สามตัวสิบ
ทำไมถูกจังอ่ะ
ของผม
เออ
บาทคอ
ไอเรื่องสร้อย
นะ ฝากไว้ด้วยครับ รักทองหยอดสงสารทองหยอดอย่าลืมอุดหนุนน้ำสามบอ
บาสเร่งไมค์เบอร์สี่หน่อย
ไม่เกี่ยวอะไรวะ
แป๊บซี่บูด
แต่ผมไม่ขายมึงก็เป็นอย่างนี้นะ
ทรงพระเจริญพระเจ้าข้าฝ่าพระบาท
ทรงพระเจริญ
ทำไมบังโคมพะยะค่ะ